สวัสดีครับเพื่อนๆชาว roo ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง patch note ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการอัปเดตครั้งเดียวในเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในรอบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเวลากันนิดหน่อยนะครับก็จะปิดตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสี่โมงเย็นสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้มีการรวมเซิร์ฟนะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่มีการรวมเซิร์ฟนะครับเขาก็จะปิดตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับอ่าก็จะปิดยาวหน่อยนะครับปิดช่วงเวลาทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องเวลาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปติดตามทาง Official อีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับรอบนี้นะครับนอกจากการรวมเซิร์ฟที่หลายๆคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับก็มีคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาให้เราเล่นกันเยอะมากนะครับหนึ่งเลยคือการเปิดตัวการ์ด MVP ใหม่นะครับซึ่ง MVP ใหม่ทั้งหมด แปด ใบนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดที่อ่าเป็นตัวของ เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นตัว เอ็น พี ซี ตามภาพตรงนี้เลยนะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับใบแรกนะครับเป็นการ์ดประดับนะครับการ์ดประดับบอนนี่นะครับก็เวลาเราทำ damage เวทนะครับมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ damage นั้นเนี่ยคูณสองครับก็เรียกง่ายๆว่าการ์ดใบนี้คือโอบารอนของสายเวทเลยนะครับต่อไปนะครับการ์ดส่วนหน้านะครับก็จะเป็นการ์ดของโฮเกรเฮนนะครับเวลาที่เราได้รับความเสียหายเนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้อาวุธเนี่ยไม่ถูกทำลายนั่นเองนะครับเป็นเวลาหนึ่งวิ cooldown หนึ่งวิก็คือเอาง่ายๆเหมือนการ์ดกันแตกอ่ะเออเหมือนการ์ดกันแตกแต่ว่าใส่ส่วนหน้าครับอ่าต่อมานะครับก็คือจะเป็นการ์ดส่วนปากครับเป็นการ์ดสปาร์กี้นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆกันเลยครับเวลาโดนโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกันไม่ให้เกราะแตกนั่นเองนะครับหนึ่งวิ cooldown หนึ่งวินะครับผมอ่าแล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดเกราะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็เมื่อเราได้รับ damage นะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้เป้าหมายที่ทำความเสียหายกับเราเนี่ยโดน slow สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิแต่สามารถ stack ได้สูงสุด สิบ stack นะครับแปลว่าเขามีโอกาสที่โจมตีเรารัวๆแล้ว slow สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับการ์ด costume นะครับอ่าเป็นการ์ดรูซี่นะครับการ์ดใบนี้นะครับก็เวลาเราโจมตีหรือสร้างความเสียหายไปนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้อ่าการ heal หรือการฟื้นฟูเลือดของศัตรูที่เราตีเข้าไปเนี่ยโดนลดลง ส มสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิก็เป็นการ์ดเอาไว้ตัด heal ตัดอะไรพวกนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดส่วนหลังครับก็จะเป็นการ์ดเซเรนนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ดสะท้อนนะครับเมื่อเราได้รับ damage กายภาพนะครับก็จะสะท้อนกลับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง cooldown แค่ ศูนย์จุดห้า วิถ้าเกิดว่าเรายืนแช่บ่อกระต่ายเราก็จะสะท้อนได้รัวๆครับการ์ดใบนี้ก็โหดมากๆนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดส่วนหมวกนะครับเป็นการ์ดคาฟ้าครับเวลาที่เราได้รับความเสียหายเนี่ยมันจะล้างสถานะให้เราทั้งหมดนะครับแล้วก็กันสถานะเป็นเวลา สี่ วินาทีให้ด้วยนะครับซึ่งผลนี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วิครับอ่าเวลาเราติด frost แล้วเราโดนตีการ์ดนี้ทำงานก็ล้างสถานะแล้วก็เดินชิวๆไปอีก สี่ วิครับอ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ์ดส่วนประดับใบสุดท้ายนะครับก็คือกัปตันรูดอฟนะครับกัปตันรูดอฟเนี่ยใส่ประดับแล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ยตีเป้าหมายที่มีเกาะขาวหรือว่าเกาะ พี วี พี Ward เนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอ่าใครที่มีปัญหาติด พี วี พี Ward โดนแบบโอ้โหตีไม่เข้าเลยการ์ดใบนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือการ์ด เอ็ม วี พี ใหม่นะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งข้อมูลว่าได้มันยังไงนะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันก็จะต่อกับหัวข้อที่สองนี้นะครับอ่าหัวข้อที่สองนี้เนี่ยก็คือ จี วี จี ข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับซึ่งในคอนเทนต์นี้แหละที่คิดว่าน่าจะมีการ์ดบอสไอที่บอกด้านบนเนี่ยให้ประมูลนะครับ จี วี จี ข้ามเซิร์ฟหรือว่า Imperium Overrun นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะเล่นกันนะครับสี่สัปดาห์ต่อหนึ่งรอบนั่นเองฮะก็คือเดือนหนึ่งเล่นเต็มๆแล้วก็สรุปคะแนนกันว่าใครชนะหรือใครได้อะไรยังไงได้ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการให้เราเนี่ยเตรียมตัวนะครับมีการจับคงจับคู่กันนะครับเวลาเล่นเนี่ยก็จะเป็นเวลาวันอาทิตย์ครับตั้งแต่สองทุ่มห้าสิบนะครับจะเป็นฝ่ายป้องกันที่เข้าไปเตรียมตัว setting ก่อนนะครับแล้วก็เวลาสามทุ่มเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ฝ่ายโจมตีเนี่ยสามารถเข้าไปบุกโจมตีได้นั่นเองนะครับเราก็จะเล่นกันทั้งหมดเนี่ยสี่สัปดาห์ต่อหนึ่งรอบแล้วก็สรุปผลคะแนนกันว่ากิลไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้นะครับของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งใน patch note ของภาษาไทยเนี่ยไม่ได้เขียนพวกรายละเอียดของของรางวัลหรืออะไรพวกนี้เอาไว้เนาะเท่าที่ดูนะครับผมอ่าแต่ว่าผมไปดูของไต้หวันมาเนี่ยเขาก็จะมีการบอกนะครับเรื่องของการประมูลการ์ดบอสนะครับอ่าประมูลการ์ดบอส เอ็ม วี พี ที่เมื่อกี้บอกนะครับถ้าเกิดเป็นแบบเลือกนะครับผมอ่าจะใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน เหนียนเบอร์รี่ต่อหนึ่งเศษนะครับถ้าเป็นแบบสุ่มเนี่ยจะใช้ หนึ่งหมื่น เหนียนเบอร์รี่ต่อหนึ่งเศษหนึ่งเศษเนี่ยคือคุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณต้องเก็บให้ครบสิบเศษคุณถึงจะรวบรวมเป็นสมุดการ์ดหนึ่งใบได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากได้แบบอ่าแบบเลือกเลยนะฮะคุณจะต้องใช้แมวทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น แมวนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณแบบเอ้ยประหยัดหน่อยประหยัดไป สองหมื่น แมว หนึ่งแสน แมวครับคุณจะได้แบบเลือกเอ้ยแบบสุ่มนั่นเองนะฮะเอออันนี้ก็ เดี๋ยวรอดูว่าของ Global จะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมีฟังก์ชันแชทข้ามเซิร์ฟด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะแชทจีบกันข้ามเซิร์ฟก็ได้ หรือว่าจะตีกันข้ามเซิร์ฟก็ได้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็น Moonlit Arena ซีซั่นหกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะพิเศษขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ เออ เพราะว่า Moonlit Arena รอบนี้ก็จะมีโหมดการเล่นใหม่ๆนะครับผม แล้วก็เพิ่มคลาสสามเข้ามานั่นเองนะครับ นี่ฮะ วิธีการเล่นแบบชิงธงนะครับ แล้วก็เพิ่มอาชีพคลาสสามมา ก็จะมีบิวต่างๆให้เล่น อย่างเช่นแบบ Rune Knight ก็จะมีสายดาบสายหอกให้เล่น อ่า Archbishop ก็จะมีสายยิงสาย sup สายอะไรให้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น list อาชีพที่เขาจะมีให้เล่นใน Moonlit Arena นะครับ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบ map เป็นประมาณเนี้ย เออ เห็นรอบแรกก็แอบนึกถึง rov เหมือนกันนะฮะ เออ มันก็จะเป็นแบบ map แบบเลนเดียวนะครับ แล้วก็ชิงธงกันอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวรอเล่นกันดูนะครับ ตอนวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Ultimate Crash นะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนะ เพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ย ว่าเฮ้ยทำไมผมบอกให้ดองเซนีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไปดูคลิปสรุปตัวนั้นได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยไอ้ Ultimate Crash เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะต้องเสียเงินอะไรกันยังไงบ้างนะ อ่า นี่ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมใหญ่อีกกิจกรรมหนึ่ง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เติบโตพอสมควรนะครับ สำหรับสายฟงสายฟรีอะไรอย่างนี้ก็เติบโตได้นะครับ กิจนี้นะ ต่อมานะครับก็จะมีแพ็คสุดคุ้มด้วยนะครับ ในช่วงของกิจ อ่า กิจกรรม Ultimate Crash หรือว่ากิจตั้งไข่นะ นี่ก็จะเป็นแพ็คเด้งนะครับ ก็มาพรุ่งนี้เลยนะฮะ เออ นะ ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดพิเศษเฉพาะกิจกรรมนะฮะ อ่า ไอ้พวกนี้ก็อยู่ในกิจกรรมตั้งไข่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นการ์ดที่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้ฝากสมุดซะมากกว่านะครับ อ่า เอาไว้ฝากสมุดพวกการ์ดบอส การ์ดมินิบอส อะไรพวกนี้ครับ อ่า เอาไว้เน้นฝากสมุด ไม่ได้เอามาใช้งานจริงสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ มาแล้วครับผมสำหรับชุด Cosmic Energia อะไรเนี่ยนะฮะ พลังลึกลับจากอวกาศนะครับ ซึ่งมันก็คือชุดกันดั้มที่เรารอคอยกันมาเนี่ยแหละฮะ ในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้เอามาลงในเซิร์ฟ Global สักทีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขารออะไรมาตั้งนานนะครับผม อ่ะ สัมผัสความศรัทธาในตำนานเปิดตัวชุดตำนาน Cosmic เอ่อ อ่านยากมากนะฮะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับผมว่า อ่า นักผจญภัยเนี่ยสามารถใช้ อ่า Sinking Stone นะครับ จาก อาร์ โอ Shop Diamond นะครับ เป็นไอเทมฟังก์ชันที่ช่วยให้สัมผัสถึงพลังนอก อ่า พลัง พลังอะไรวะ พลังของชุดที่ไม่ใช่แค่ชุดในตำนานนะฮะ เพื่อได้รับโบนัสคุณสมบัตินะครับผม อ่า ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับของทางไต้หวันละมั้ง ก็คือให้เราเนี่ยสามารถใช้ diamond ในการปั่นได้ นั่นแหละ เออ ก็คือเราไม่ต้องใช้แค่แมวแล้วอะ เออ เราจะใช้แบบสายฟงสายฟรี คุณก็สามารถที่จะปั่น ถ้าดวงดีคุณอาจจะได้เลย หรือถ้าดวงไม่ดีก็อาจจะเก็บนานหน่อย เท่าที่ผมคำนวณเนี่ย หนึ่งปีคุณจะได้หนึ่งชิ้น ถ้าเกิดดวงซวยนะครับ เหมือนไต้หวันนะ แล้วก็จะมี Polling Deck กลับมาด้วยนะครับ Polling Deck รอบนี้เนี่ยก็ มาพร้อมกับกิจกรรมตั้งไข่เลยนะฮะ เออ มาพร้อมกิจกรรมตั้งไข่เลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะมีพวก Poring Red Sigil Box ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น rune แดงนะครับ แล้วก็มี Rare Costume Card Optional Album นะครับ ก็จะเป็นการ์ด costume ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาล่าสุด ห้า ใบนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวก Rare Aether Option Album อ่า แล้วก็จะมีตัว rune ส้มนะครับ อันนี้กล่อง สามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีพวก Soul Mark หรือเปล่านะฮะ เออ นะฮะ แล้วก็มีตัวรูปปั้น F นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกตีบวกของเติบโตทั่วไปนะครับ ส่วนกล่อง rune แดงนี่เขาบอกเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Dawnbreaker มี Phantom นะครับ Fearless Marvelous Impel นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น rune แดงที่มันเดือดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ยังมีแพ็คเด้งด้วยนะครับ แพ็คเด้งสำหรับ Poring Deck นะครับ ก็เด้งหลายรอบมากนะครับ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่ากิจกรรมรอบนี้ค่อนข้างนานครับ สอง สัปดาห์นะ แล้วก็ตามมาติดๆครับกับ Wishing Tree หรือว่ากิจกรรมลงลิ้นครับ มาวันที่ สิบหก ครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นการลงลิ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีกล่องประมาณ สี่ห้า ระดับนะครับ ก็จะมีกล่อง Wishing Box S Wishing Box M อะไรพวกเนี้ยนะครับ Wishing Box L ก็สามารถที่จะเอามารวมกันได้เพื่ออัปเกรด แล้วก็ได้ของรางวัลแบบชิ้นใหญ่ไปอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็วันที่ สิบหก เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็จะมีแพ็คเด้งด้วยนะครับสำหรับตัวของกิจกรรมลงลิ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดต Wishing นั่นเองนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ The Wizard of อาร์ โอ ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ มันจะมาวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะ เข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่แฟชั่น สี่ ชิ้นนี้เนี่ย หมวกเนี่ยจะน่าสนใจที่สุดสำหรับคนที่เล่นเป็นพวกสายครินะครับ ก็ลองไปดูได้ว่าน่าสนใจยังไง ส่วนอื่นๆก็ผมมองว่าเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับแฟชั่นหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันดีหรือเปล่า เพราะว่ากว่าจะเข้าเนี่ยก็สิ้นเดือนเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนั่นเองนะ แต่ชุดนี้น่ารักมากต้องโดนนะสายแฟชั่นนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะมี Delicacy Festival Event นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขายของนะครับ เป็นแพ็คสามวันนะครับ อ่า เป็นแพ็คสามวันให้เราซื้อกันตั้งแต่วันที่ สิบหก นะฮะ ก็จะมีแถมเป็นพวกแบบ อ่า ขนนงขนนก แล้วก็ได้แฟชั่นไปหนึ่งชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แฟชั่นก็มีบอกเลยครับผมว่าบวกอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจไหมบวกค่า luck หก P damage M damage สามจุดห้า แต่ฮิตจะลบ สิบห้า นะครับ Crit damage สองจุดห้า บวก สิบ M damage กับ P damage บวก หก นะครับ บวก สิบห้า เวลาใช้ burst skill นะครับ crit damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เออ อันนี้อาจจะเหมาะกับพวก อ่า Ranger หรืออะไรพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเด้งนะครับ เป็นแพ็คเด้งวันที่ สิบเจ็ด อ่า แล้วก็วันที่ สิบหก ก็มีนะ ไม่รู้จะย้อนทำไมนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ก็มีนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นแพ็คเด้งนะครับ มาต่อกันเลยนะกับ Festival Event นะครับ Shopping Season กลับมาแล้วนะครับ หลังจากอัปเดตก็ขายของกันทันทีเลยนะครับ ขายของกันยาวๆไปจนถึงเดือนหน้าเลยนะฮะ แล้วก็จะมีการ refresh ทุก ห้า วันด้วยรวมแล้ว refresh สี่ รอบนะครับ ใครอยากซื้ออะไรก็จัดเต็มได้เลยตรงนี้ Pay to Win Top Up ยินดีต้อนรับนะฮะ Design for Combat นะครับ เพิ่มเวลาฟาร์มเสาร์อาทิตย์นะครับนะอย่างละ หกสิบ นาที Operation Commission นะครับ เพิ่มตั๋ว Daily นะครับผมในช่วงวันที่ สิบเจ็ด บิงโกแสนสนุกของเรากลับมาอีกแล้วนะครับในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ Light Monster นะฮะอันนี้ก็ฟาร์มมอนแล้วก็ได้พุดดิ้งได้สเต็กมาปั๊มกันนะครับ Millie Kitchen นะครับอันนี้ก็ไปฟาร์มมอนเหมือนกันครับแล้วก็ได้ตั๋วอาหารมาเอาไปแลกของแลกอาหารกันไปนะครับ Operation Union ครับวันที่ ยี่สิบสี่ กลับมานะครับก็คือช่วยเหลือนะครับแต้มช่วยเหลือก็จะได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็นี่ครับหอคอยนะครับหอคอยร้อยชั้นนะครับคูณนะตัวนี้ก็มาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนั่นเองนะครับแล้วก็ returning recruitment นะครับก็คือเหมือนกับว่าเชิญพวกเพื่อนๆนะเชิญเพื่อนๆที่เลิกเล่นไปแล้วกลับมาก็ได้ของทำ quest ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเนื้อหาในการปรับปรุงด้วยนะครับก็จะมีเรื่องของ Guild War นะครับที่ได้รับการปรับนะครับ Guild Dungeon นะครับปรับปรุงนะฮะเป็นไม่ต้องลงทุนก็สามารถปลดล็อกได้นะครับประเภทของ monster ทั่วไปใน dungeon สามารถเลือกได้เองแทนที่จะเป็นสุ่มปกติจะสุ่มมันเป็นมาเป็นเซตใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเราเลือกได้เลยอยากให้มีเหมืองอยากให้มี Hydra อยากให้มีตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ Mvp และมินิที่ refresh ใน dungeon นะครับจะแสดงเวลานับถอยหลังในหน้าจอด้วยนะอันนี้ดีมากๆทำให้แบบไม่ต้องจดเวลากันเออนะทุกคนก็จะได้เห็นกันเลยนะครับแล้วก็เวลาในการ refresh Mvp แล้วก็มินิในดันเนี่ยลดลงจาก สอง ชั่วโมงเหลือแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ปาร์ตี้ก็สามารถใช้ guild dungeon ได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่ากิลพันธมิตรเนี่ยเออก็สามารถมาใช้ตัวกิลดันได้อะไรประมาณนี้ละมั้งนะครับเออไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็ความยาก Activity Quest ในฉากก็ลดลงนะครับคะแนนที่ได้รับสำหรับภารกิจช่วยเหลือคืนชีพแล้วก็พักในเมืองก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้คืออะไรก็คือเวลาเราเข้าไปใน guild war บางทีบางคนเล่นแบบเอ่อว่างบ้างไม่ว่างบ้างแล้วคะแนนมันไม่ครบอ่าเขาก็เลยปรับให้คะแนนเนี่ยมันง่ายขึ้นอ่ามันง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายต่างๆเกี่ยวกับกลไกของอ่าสิ่งปลูกสร้างใน guild war ต่างๆนั่นเองนะครับข้อสองครับปรับปรุงนะครับจำนวนไอเทมในร้านค้า Nexus Shop นะครับผมอ่าก็คือเพิ่มนะครับเพิ่มจำนวนการขายนั่นแหละก็คือปกติเราซื้อตัว Type E เนี่ยเราซื้อได้แค่หนึ่งกล่องต่อสัปดาห์ก็กลายเป็นสอง Type D ก็กลายจากสองเป็นห้า Type C จากห้าเป็นสิบแบบนี้ครับก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการปรับปรุง Daily Pack นะครับอ่าเปลี่ยนชื่อของ Daily Pack อืมต่างๆนะครับผมแล้วก็น่าจะเพิ่มไอเทมนี่ฮะเป็นพวกตัว Mimir Hammer นะครับที่เอาไว้รี Nexus อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าพวกรีสกง skill Nexus อย่างเงี้ยเออนะครับเนื้อหาอื่นๆที่มีการปรับปรุงนะครับผมก็จะเป็นพวกเรื่องของ Phantom Hunt นะครับก็จะมีการปิดนะครับในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับผมแล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบสี่ นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็น่าจะให้ให้เราอัปเดตเซิร์ฟเวอร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับอืม แล้วก็ Dimension Drill นะครับได้เปิดซีซั่นใหม่แล้วนะครับหลังจากซีซั่นนี้สิ้นสุดลงจะเปิดซีซั่นการแข่งขันจัดอันดับของทอครับอ่าใครที่รอเล่นทอครับเนี่ยก็อันนี้เขาก็ประกาศแล้วนะว่าอ่าหลังจากจบซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าจะเปิดซีซั่นของทอครับแล้วนะครับอ่าก็อันนี้รอติดตามกันได้เลยสำหรับการแข่งนะครับแล้วก็เพิ่มชุดใหม่ใน Collection Book นะครับอ่าอันนี้ก็จะเพิ่มไอตัวที่แบบว่าเราเปิด Wishing ครบเซตเนี่ยเราก็จะได้แต้มเอาไปแลกพวกรูปโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับเพิ่ม Feather Box Option ซีรีส์ต่างๆในหน้าจอทางเลือกการรับ feather นักผจญภัยสามารถเปิดกล่องเลือก feather ที่มีอยู่ได้โดยตรงในขณะที่ในขณะเดียวกันกับ Option Statue F ก็ถูกเพิ่มไปยังหน้าจอทางเลือกในการรับวัสดุรูปปั้นนะครับอันนี้ก็แก้พวกเรื่องแบบเวลาเรากดจะอัพปั้น F เงี้ยแต่ว่ากล่อง F มันไม่ขึ้นมาเราต้องแบบไปเปิดในกระเป๋าทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่ม pop-up แจ้งเตือนใหม่สำหรับกรณีที่ไม่ใช้ Brace Refine นะครับหลังจากบวก สิบห้า นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการเตือนเดี๋ยวแบบเผลอลั่นตีบวกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เพิ่มแผนที่ใหม่นะครับในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไร Map Farm วี ไอ พี นะครับอ่าพวก Labyrinth Forest Shipwreck อะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันการแยกของ Star Diamond อ่า Starlight Silk นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้อัปเกรดอ่ะเออซึ่งถ้าเกิดใครเล่นเซิร์ฟแรกๆอาจจะลืมไปแล้วที่มันจะมีอัปเกรดตามเลเวลนะครับอ่าเพิ่มไอเทมที่แลกเปลี่ยนนะครับ Commission Ticket ของ Doram Explosion Week ในร้านค้า Social Shop Guild Vending Machine นะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของยกเลิกปุ่มอดใจรอกันอีกนิดนะครับในหน้าจอหลักนะจะถูกย้ายไปยัง quest ด้านซ้ายในหน้าจอหลักพร้อมทั้งปรับปรุงคำอธิบายเป็นเปิดเมื่อเลเวลจุดๆๆชื่อฟังก์ชันเพื่อให้นักผจญภัยเข้าใจได้หน้าอ่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็คืออันนี้ก็คือปรับมาให้เซิร์ฟใหม่ๆได้เล่นเข้าใจง่ายขึ้นนั่นแหละแต่เซิร์ฟเก่าๆก็อาจจะรู้รู้หมดแล้วนะครับแล้วก็ยกเลิกฟังก์ชันการประมูล costume card ห้าชิ้นนะครับผมก็คือจะเป็นพวกการ์ดในส่วน costume อ่ะพวก Spring Anthem Strawberry Bear Steampunk Summer Trend Rose Oat อะไรพวกเนี้ยครับเออไม่สามารถกู้คืนใน Black Market ได้อีกนะผจญภัยทุกท่านโปรดทราบนะฮะอันนี้ก็เป็นการ์ดซีรีส์ใหม่เนาะที่มันเพิ่งปล่อยมาเมื่อ patch ที่แล้วนะครับก็จะมีการยกเลิกฟังก์ชันการประมูลในหน้าที่ใช้เซนีประมูลนะครับอ่ะแล้วก็ปรับปรุงฟังก์ชันการอัปเกรด sigil นะครับหรือว่า rune นะหากในกระเป๋ามี rune ที่เพียงพอสำหรับการอัปเกรดนะครับจะมีสัญลักษณ์จุดแดงแสดงขึ้นเพื่อถามว่าต้องการจะแยกชิ้นส่วนตัวนี้ไหมนะครับอ่าก็คือเราจะมีแจ้งเตือนบอกนั่นแหละว่าเอ้ยเราอัพได้แล้วนะ rune เม็ดนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปรับปรุงตำแหน่งของ normal refine แล้วก็ brace refine นะครับอ่าปรับปรุงฟังก์ชัน refine transfer effect ของ refine transfer ปรับเป็นแค่แลกเปลี่ยน refine level ของอุปกรณ์ทั้งสองชิ้น นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อการดำเนินการที่ผิดพลาดและช่วยนักผจญภัย Refine Transfer ได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเอ้ยมีคนเอามีดบวกสิบห้ากับมีดบวกสิบมากดแลกอ่ามากดแบบว่าย้ายบวกกันแล้วไอ้บวกสิบห้าเนี่ยมันไปทับบวกสิบบวกสิบหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนี้ยเขาก็ปรับให้แบบว่ามันจะเป็นการสลับกันเออเป็นการสลับกันก็จะทำให้เออไม่ไม่ไม่เสียของอ่ะเออเผื่อใครแบบว่าอยากจะย้ายบวกอันนี้แล้วเราบวกไว้สองชิ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ปรับปรุงเงื่อนไขและรางวัลของภารกิจ Moonlit อ่านะให้แบบว่ามีความน่าดึงดูดขึ้นในการเล่น Moonlit อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับแล้วก็มีรางวัลการกู้คืนนะครับอ่าสามารถได้รับเอฟเฟกต์การเร่งความเร็วของ gallop จากรางวัลกู้คืนด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับก็คือกู้คืนได้ gallop ด้วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายใน guild quest ปรับปรุงสำหรับ mid set นะครับอ่าปรับปรุงการกระโดดของชิ้นส่วนชุดแฟชั่นที่ถูกสัมผัสทำให้สัมผัสชิ้นส่วนแฟชั่นได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็คือ อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราใช้ diamond ซื้อได้แล้วหรือเปล่านี่ต้องรอลุ้นกันนะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันใหม่ที่สามารถยกเลิกชิ้นส่วนของชุดแฟชั่นที่ถูกสัมผัสในคลิกเดียวหลังจากเปลี่ยนเซต mid set พร้อมเข้าอ่าพร้อมข้อความแจ้งเตือนนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงพวกอ่าไอตัวที่แบบว่า sync อ่ะเออไอตัวที่แบบ sync เข้าไปอ่ะครับว่าใส่ชุดไหนเข้าไปในชุดวาบ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปรับจำนวนสะสมไอเทมที่เกี่ยวข้องนะครับ Trade Life Skill Potion อ่า Cuisine Material ไอเทมต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นสิบชิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเรื่องของอาหารพวกยานะครับผมอ่าก็จะปรับให้แบบว่ามันสามารถเป็นกองกองได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่าที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการแก้บั๊กต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาลองอ่านได้นะครับผมว่ามีการแก้บั๊กอะไรต่างๆบ้างใน patch รอบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการประกาศเนื้อหาใหม่ล่วงหน้านะครับหรือว่า patch ต่อไปนะครับ patch หน้านะครับ patch ซากุระมาแล้วนะครับระบบแต่งงานที่โรแมนติกกำลังจะมาถึงแล้วนะครับนักผจญภัยทุกท่านมาพบกับความโรแมนติกของคุณกันเลยนะครับแล้วก็ collab กับ ไอ พี ที่น่าสนใจกำลังจะมาถึงนะครับอันนี้ก็คือการ collab กับการ์ตูนหรืออะไรที่เขาเคยบอกเอาไว้นะครับแล้วก็อาชีพใหม่คลาสสามกำลังจะมาถึงนะซึ่งไอ้คำว่ากำลังจะมาถึงเนี่ยก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ว่ามันจะมาตอนไหนหรือยังไงนะครับแล้วก็ปรับปรุงเหมือนเดิมนะครับก็ patch นี้ก็มีประมาณนี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะมา stream แล้วก็เล่นตอบคำถามไปพร้อมกับเพื่อนๆได้เลยนะฮะก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรมานะครับเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับยังไงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว roo นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากไลค์ด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ